นะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จ้ากลับมาดูมาดูค่ะ
มาดูมาดู channel วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง
จ้า
ที่เด็กแถวนี้หาเรื่องหนีเที่ยว
ก็อยากไปอ่ะไปไหนอ่ะไปแสวงบุญ
เออ วันนี้จะไปวัด
แสวงบุญ ที่
วัดโพธิ์ทองนะครับ
วัดโพธิ์ทองนะครับ
โปรเจกต์เราก็คือเอาพุทธไปเติม
เอาพุทธไปเติมกับ
สามวัดและวัดแรกวัดอะไรนะ
วัดแรกวัดนางพญา
วัดที่สอง
วัดที่สองวัดลาดบุรณวัดลาดบุรณะค่ะที่พิษณุโลก
อืม แล้วก็วัดที่สาม
สองวัด วัดที่สามก็วัดโพธิ์ทอง
โพธิ์ทองนะจ๊ะ
จ้ะ หลวงพ่อวรานั่นเองนะจ๊ะ
หลวงพ่อวราจ้ะ
แล้วก็อาจจะ กำลังเดินทางตอนนี้ออกเดินทางแล้วจากปทุมธานีนะคะเข้าเมืองเข้าเมือง
จะออกเดินทาง ครับ
วันนี้เราจะเข้าเมืองกันจ้ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันบ๊ายบาย
จ้า
บ๊ายบายทำไม
เออไปไปทำไม
ครับสวัสดีครับวันนี้มาดูมาดูก็อยู่กันที่
วัดโพธิ์ทอง
ครับ จังหวัด
<laughs> จังหวัดกรุงเทพเรานี่แหละ
ครับวัดโพธิ์ทองบางมดนะครับมีหลายที่ก็สำหรับสายพญาครุฑนะครับ
บางมดครับ ใช่โครสค่ะโครส
ก็อยากให้มากันของหลวงพ่อวรานะครับ
ค่ะ ที่ไปไหว้แล้วขอพรเติมพลัง
ครับ
อยากจะบอกว่าแดดแรงมาก
ครับ
สู้กับพลัง
ก็เดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับแล้วก็มีอะไรบ้าง
ไหว้ขอพรแล้ว
อุโบวันที่เรามานี่ พี เอ็ม เยอะนะครับเราก็เลยต้องใช้
ใช่ครับ แมทพีเอ็มครับ
แมส พี เอ็ม นะครับ แล้วก็ ข้างหลังผมนี่เป็นลานเทพนะครับข้างหลังลุงเสือกับป้าออนนี่เป็นลานเทพ ซึ่งย้ายออกมาจากด้านหน้าอุโบสถนะครับใครที่มาแล้วก็ขับรถเข้าไปด้านในแล้วหาไม่เจออยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่เห็นเป็นสีทองด้านหลังนะครับ
มีทำไม มีทำอยู่ทำไม
เสร็จไปเยอะแล้วนะครับ
ครั้งที่แล้วมายังไม่เสร็จ
อันนี้มายังไม่เสร็จก็เสร็จไปเยอะแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับรวมไปถึงที่ไหว้ขอพร
จ้ะ
จุดต่างๆด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันป้าย
จ้า
ครับผมตรง ลานเทพนะครับที่ย้ายมาจากด้านในนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยจะมีที่ให้กราบไหว้นะครับ แล้วก็ไปเช่าบูชานะครับอุปกรณ์ในการกราบไหว้ไม่ว่าจะเป็น ดอกไม้น้ำนะครับธูปเทียนต่างๆนะครับมีวิธีบอกชัดเจนนะครับว่าต้องทำอะไรยังไงก่อน ก็สำหรับท่านที่มาก็อ่านก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าท่านจะปิดทองนะครับผมแนะนำก่อนองค์แรกนี่ก็คือ ด้านหลังที่เห็นนี่คือพระสยามเทวาธิราชนะครับส่วนที่ อีกสององค์ด้านหน้าอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะครับแต่ว่าผมดูลักษณะแล้วน่าจะเป็นพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองนะครับ ส่วนองค์ถัดมานะครับ องค์ถัดมาเป็นท่านท้าวอนันโท นาคราชนะครับถ้าถ้าเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาเป็น องค์พญา เวชยันต์นะครับองค์แรกเป็นท่านเวชยันต์นะครับ ส่วนองค์นู้นนะครับก็เป็นท่านสุบรรณนะครับ ส่วนองค์ที่เป็นสีสีนี่ก็คือท่านพญาสุบรรณเหมือนกันนะครับ องค์ท่านเวชยันต์นี่ก็มาขอพรเรื่องให้ขจัดปัดเป่าปัญหาสิ่งไม่ดีนะครับคุณไสยมนต์ดำอะไรต่างๆนะครับ ขออำนาจแห่งท่านนะครับอันนี้สายพญาครุฑนะครับ ส่วนท่านพญาสุบรรณนี่ก็เป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับค้าขาย การทำมาหากินหน้าที่ตำแหน่งการงานนะครับ แล้วก็มียักษ์เขียวกับยักษ์แดงนะครับเห็นไหมครับด้านมุมนู้น นะครับเป็นยักษ์เขียวนะฮะอันนี้เป็นบริวารขององค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ส่วนองค์ด้านนี้คือท่านท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ ที่อยู่ที่วังพญาไทนะครับ ก็ขอพรท่านเรื่องสุขภาพนะครับ นะครับแล้วก็ช่วยขจัดปัญหาอุปสรรคเพศภัยใดๆต่างๆนะครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่ วิหารของสามเทพนะครับอ่าเดี๋ยวให้ป้าออนแนะนำ
ค่ะก็องค์กลางของออนี่นะคะ ก็เป็นพญาองค์พญามุจลินนะคะผู้ปกปักรักษาศาสนาของเรานะคะ ส่วนองค์ด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นท่านท้าวสหบดินทร์พรหมนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นองค์เทพพระศิวะของเรานั่นเองนะคะก็ยังไงเดี๋ยวให้ลุงเสืออ่าถ่ายให้ดูนะจ๊ะโดยละเอียดสวยงาม
นะครับ สามเท้าผู้ยิ่งใหญ่นะครับ โอเคตรงนี้ก็คือวิหารเทพนะครับ วิหารเทพ นะครับซึ่งยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าเสร็จไปเยอะแล้ว นะครับเป็นสีทองสวยงามมาก
จ้ะอันนี้เป็นส่วนของวิหารเทพนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปชมด้านในกันค่ะ
ครับผมอันนี้ก็เข้ามาถึงด้านในของ ของวิหารเทพนะครับ จะมีพระพิฆเนศนะครับตั้งเป็นประธาน นะครับ เข้ามาก็สำรวมสงบสตินะครับขอ ขอพร อันนี้ก็เป็นภาพจิตรกรรมนะครับ อันนี้เป็นข้างในนะครับ ข้างใน นะครับให้ดู คร่าวๆนะครับ จะมีรูปสักการะเยอะมาก นะครับ องค์พระพิฆเนศนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เป็นประธานในในวิหารนี้นะครับ ครับด้านบนจะเป็นพระนารายณ์นะครับพระนารายณ์ทรงครุฑนะครับ แล้วก็รูปของท่านหลวงพ่อวรานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ทั้งสองปางเลยนะครับ นะครับแล้วก็กลางเลยแล้วก็นั้นนี้ เป็นองค์ไต่เสียฮุกโจ้นะครับ นะครับสำหรับใครที่สายนี้นะครับ แล้วก็ตรงนู้นเป็นฮกลกซิ่วนะครับ แล้วก็พระศิวะนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับผม สวยงามมากครับ ด้านบนนี้เป็นพระราหูนะครับ แล้วก็มีรูปของ การกวนเกษียรสมุทรนะครับ นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นองค์พระแก้วมรกตนะครับ นะครับ และพระสังกัจจายนะครับ พระสังกัจจาย องค์นั้นผมคาดว่าน่าจะเป็นพระอวโลติเกศวร แต่ไม่ทราบชื่อท่านจริงๆนะครับ แล้วก็ตรงเศียรเนี่ยนะครับเข้ามาบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ด้านบนที่เราเข้ามานะครับเป็นจักระ วัชระมงคลนะครับเห็นไหมครับ จะมียันสี่ทิศที่เป็นยันพญาครุฑของหลวงพ่อวรานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นศิลปะแบบทิเบตนะครับ เห็นไหมครับเป็นจักระ ก็ใช้ขจัดปัดเป่านะครับสิ่งไม่ดี ก็จะเข้ามาในพื้นที่นี้ไม่ได้นะครับ ครับผมตรงนี้ก็เป็นวิหารเทพอีกจุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็บูรณะอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ อันนี้คือด้านในนะครับ พระออนกำลังขอพรอยู่ นะครับ อันนี้เป็นด้านใน
จากส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหลังวัดนะคะ
ฮะ
ก็ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเป็นคลองบางมดนะคะ
อ่า
ถ้าใครที่ต้องการอยากจะมาให้อาหารปลานะคะ จะอยู่โซนตรงนู้นนะคะ
อ่า
ก็เดินไปให้อาหารปลากันได้นะคะ
เดินเดินไหม
จ้ะส่วนด้านหลังของออนตรงนี้นะคะ จะเป็นกุฏิเดิมของหลวงพ่อวรานะคะ แล้วก็ส่วนตรงด้านหน้านี้ก็จะมีครบเลยนะคะ จะมีองค์พระพิฆเนศ มีองค์พญาครุฑ แล้วก็มีองค์พญานาคนะคะ ส่วนด้านอีกข้างๆตรงนู้นก็จะเป็นองค์รัชกาลที่ห้าของเรานะคะ
ครับผมอันนี้เราก็จบคลิป
จบคลิป
นะครับ จบคลิปมาดูมาดูที่วัดโพธ์ทองนะครับ ก็ขออนุญาตจบกันที่
องค์
ศาลเสด็จพ่อรห้านะครับศาลเสด็จพ่อรห้าสำหรับวันนี้ก็
อ่ารอห้า ก็ ยังไงฝากอ่าอิ่มบุญและอิ่มใจ
อิ่มบุญละ
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe <laughs> ให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ ก็มาขอพรสักการะกันจ้า คนใกล้คนไกลมาได้หมดนะจ๊ะ
ครับเน้นเลยสำหรับสายพญาครุฑนะครับ ต้องมาให้ได้เลย วัดโพธ์ทองบางมดกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะหลวงพ่อวราของเรานั่นเองนะจ๊ะ
ครับ บ๊ายบาย
ค่ะบาย